สำหรับบรรดาท่านที่อยู่ด้านนอกมาก่อนได้นั่งหน้ามาช้าได้นั่งหลังครับท่านผู้มีเกียรติครับ อย่ามัวโอ้เอ้ลังเลใจ ตอนนี้หัวหน้าผู้นำทีมงานของเราใกล้จะออกแล้วท่านผู้มีเกียรติครับ ขอบคุณครับท่านผู้มีเกียรติ
ไม่มีผู้หญิงเลย
บรรยากาศพวกคุณน่าจะนั่งร้านลาบนะฮะ ท่านผู้มีเกียรติครับก่อนที่พบกับหัวหน้าผู้นำทีมงาน พบกับนักร้องดาวรุ่งพุ่งปิดปิดในพศนี้ท่านผู้เกียรติครับ เป็นนักร้องที่กำลังจะอัดแผ่นเสียง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยแอคโคเว้ยแอคโคหนักๆหน่อยวะแอคโคหนักๆเลย กราบสวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติ อันเป็นที่รักยิ่งเป็นที่รักยิ่ง ของพวกเราชาวคณะสายันสัญญา นอกจากต่อจากนี้ไป พบกับนักร้องดาวรุ่ง300,000แดนสุพรรณครับท่าน
ฝากเพลงลอยไปตามลมไฟ ฝากใจ ล้นเอ่อ ขอให้เธอนั้นพบความดี
นั่งเฉยๆครับนั่งเฉยๆครับ ท่าทางจะดังยากแล้วมึงคิ้วตกอย่างเงี้ย
สาวสายยานแล้ว
ก่อนอื่นนั้น ชื่ออะไรนะ
300,000แดนสุพรรณ
ชีวิตนี้มันมีถึงล้านเลยนะ
ไม่ถึง
300,000แดนสุพรรณเป็นนักร้องคนใหม่ครับ
ครับ
ข
เงียบ
อฝากชื่อฝากเสียงไว้ในอ้อมใจทุกๆคนนะครับพ่อผม เป็นอัมพาตครับ
คุณแม่ครับ
แม่หมากัดตายแล้ว ชีวิตต้องดั้นด้นมาเป็นนักร้อง
นั่งดูเฉยๆดูเฉยๆถ้ายกมือขวาตบมือ
ฝาก
ยกมือซ้ายกรีดเข้าใจว่าต้องเตะยอดหน้า
อัลบั้มของ300,000เมืองสุพรรณมีทั้งหมด4อัลบั้มครับ
อัลบั้มแรกครับ
ยังไม่ได้อัดเลยครับ ตั้งใจจะทำถึง4อัลบั้ม
แต่ยังไม่ได้อัด
ครับและผลงานเพลงที่เชียร์ก็เป็น
เพลงอะไรฮะ
ลายฝีมือการเขียนของครูเพลงขอบคุณครูเพลงนะครับ
ไม่เป็นไรครับเป็นไรครับ
ครับผม เพลงโค้งโค้งรักครับ เป็น ผู้ชายยุคใหม่ซึ่งมีความสูงแล้วก็ไปรักผู้หญิงเตี้ยเวลาบอกรักทีต้องโก้งโค้งบอกเธอ
ครับ
ก็อยากจะให้ฟังเพลงนี้เลยครับ
ชื่อเพลงอะไรนะครับ
ก้มโค้งรักครับผม
เดี๋ยว
อัลบั้มครับผม
จำได้ไหม
จำได้ครับ
เอาซ้อม ดีมาก
ฟังเลยครับ ก้มโค้งรักครับผม ขอโทษครับ
แม่ผมนึกอะไรไม่มีผิดเลย ผมว่ามันต้องมาฝั่งนี้แน่ๆเลย เชิญเลยครับ ตาหวานหวานเนาะ
ก้มโค้งรักครับท่าน เกิดมาตัวสูงแอบรักสาวเตี้ย คิดแล้วละเหีย รักสาวเตี้ยคนนั้น จะบอกรักเธอ ก็กลัวเขาไม่ กลัวผิด กลัวนั่งน้ำตาไหล ทุกวันฉัน น้ำตาฉันต้องร้อง หัวอกของฉันต้อง เอ๊ะอะไรของมึงเลยเนี่ย ไม่มีสมาธิร้องแล้ว
สนุกดีทำไมเราไม่ต้อง เนื้อต้องประสาทต้องจำเนื้อหูต้องฟังดนตรีเราจะไปทำอย่างเขาสิ
เอาไว้โอกาสหน้านะครับ300,000แดนสุพรรณจะมากลับรับใช้ ท่านอีกสักครั้งหนึ่ง
ก็ ขอให้300,000แดนสุพรรณไปเปิดอีกสักนิดหนึ่งที่พิเกียรติครับเอาละ โอ้ย ดีนะกูไหวตัวทัน ไอ้นี่อย่าเล่นทีเผลอดิ
ครับครับ
โชคดีนะครับ
ครับผมฝากด้วย
ฝาก300,000แดนสุพรรณด้วยท่านผู้เกียรติครับท่านผู้เกียรติครับณโอกาสต่อจากนี้ไป ผู้นำทีมงานด้านหน้าเวทีผู้สรรสร้างมา15 กว่าปีท่านผู้เกียรติครับบัดนี้เขาพร้อมแล้วครับท่านผู้เกียรติ สายันครับท่าน
ไม่เหรอ ช้าๆไหมช้าๆไหม เอาแหวว แหม
ใช่